โอ้ยสวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายพรสวีเดนนะคะ อันนี้เราเดินไปซื้อของ <laughs> โอ้ยพี่น้อง เบิ่งปีงโคก ปีงโคก เขาเอิ้นอะไรปีงโคกเหรอ อันตัวทากไหมพี่น้องที่มันมักกินเห็ดมักกินผัก แม่ปานปีงเต็มอยู่ อันนี้ก็อีหยังนี่หอยค่ะ หอย หอยเดียบ้านเฮาป้าดเต็มหนทางอยู่พี่น้อง เห็นบ่เต็มหนทางอยู่ปิง คนน่ะแม่นเมด ทากพี่น้องทาก เขาเอิ้นทากเนาะมึงเนี่ยเต็มอยู่เลยนะ ปิง คือปิงบ้านเฮาเลยไหมปิงโคก โอ้ยเต็มอยู่แม่นเบิดนั่นที่เห็นดำๆมัน อันนี้หอยฝนตกลิ้นพี่น้องคุณน่ะบักหอย หลายคักอันนั้นก็แมนเก็บไป ต้มกินกันนะ ปาดอันนี้แม่มันขึ้นมาเนาะฝนตกไหม ขึ้นมาหลายคักพี่น้องเอ้ยปิงนะคะ บางสองตัวนี่แม่บักใหญ่นี่เฮ้ย ข่อยเห็นใหม่ๆเนาะข่อยย้านย้านเดี๋ยวนี้ชินแล้ว เอาปลูกผักไว้จังสิเนาะ ปลูกผักหรือว่าเห็ดออกจังสิละมันจะไปเจาะ มันจะไปเจาะเนี่ย ตัวนี้ก็บักใหญ่หนึ่ง เจาะเห็ด เห็ดออกจนว่ามันสิเน่าเบิดแล้วละมั้งเห็ดพี่น้องช่วง ย่างเอาขยะไปถิ่มน้ำแล้วก็ ไปซื้อของอยู่ซูเปอร์ ย่างขามหมู่บ้านไป ฝนตกลิ้นพี่น้องบอกให้ขับรถไปกับบ่ขับ บอกว่าย่างออกกำลังกายพะนะวะ ก็เลยต้องย่างป๊าด โอ้ยว่ามันอันนั้นเต็มอยู่นี่พี่น้อง นี่ละฝนตกลิ้น ตกลิ้นแต่ว่าหันตกเบิดมือ ตกลิ้นตกลิ้นเราจะไปซ้ายหรือไปขวาไปทางขวาดีกว่า ไปทางขวา คุณชายอันมีลมยายพรบ่มีลมเด้อจ้ะ ยายพรใส่เสื้อกันฝน โอ้ยตกขันยางกลับไปกลับมากับเปียกอยู่เด้อนี่ ตกแบบนี้ก็เลย มันสิเมิดหนาฮ้อนแล้วพี่น้อง สิ้นเดือนนี้ก็เบิดหนาฮ้อนแล้วก็เป็นหนาใบไม้ร่วงแล้วบัดนี้ ใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วง นี่ ย่างลัดหมู่บ้านนี่ละไปพี่น้องจ้า ย่างทะลุหมู่บ้านออกมาถนนใหญ่แล้วพี่น้อง เดินออกมาถนนใหญ่แล้วย่าง บ่ไกลดอกคันขับรถก็3 นาทีก็ฮอด อันนี้ย่างกับประมาณ 20 นาทีอยู่มั้ง ฮอดแล้วพี่น้องฮอดร้านค้าแล้ว โอ้ยย่างไปพุ่นไปเดี๋ยวก็บ่ลัดไปนี่โลด <laughs> คนไทยลัดเลยเด้บ่ได้ย่างตรงมันตามนั่นปานใดเด้เนี่ย ลัดได้ลัดเลยเด้นี่ ฮอดร้านค้าแล้วพี่น้อง คุบบ่เขาเอิ้นคุบ ฝนกระตกเม็ดใหญ่กว่าเก่าแล้วฮอดพอดี ถึงร้านค้าแล้วนะคะ ไปละพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ